เสี่ยนนท์ก็จะเดินทางนะครับผม
สวัสดีครับผม
มีงานที่ มีงานที่หนองบัวลำพูนะครับ
ครับอะไรครับผมว่า
ผมว่าไปวะ
สองแสนวิว
ไปไปน้ำกันวะ
โอ้ไปโลด
นั่งรถไฟไปกันเลย
อืมรถคอยก็มี
ไม่ต้องหรอก
คอยดำเนินการอยู่นี่พ่อ ดำเนินการนี่ สุดยอดนะครับ
รอบมึงคนมารอบมึง มาเป็นมากเลย
ปิ๊งปิ๊ง
สวัสดี
สวัสดีครับ
แรงเนาะ <laughs> ตัดผมได้แล้วนะพรุ่งนี้อ่ะ
ตัดออกแล้ว ตัดยาวมาแล้วก็แดงคือเก่า
เออ
ตัดออกแล้วก็แดง
ไปทำสีใหม่เลย เมืองบรรยากาศครับ บรรยากาศนะครับ ก่อนเดินทางครับบอสจะไปงานที่หนองบัวลำพูสวัสดีครับพ่อยาว
ครับผม
เจ็ดเก้าสวยมากเลย
ซื้อหรือยังอะหวย
ซื้อแล้ว
เพราะว่าพ่อยาวจะไปอุบลแล้วก็จะเอารถไปคืน
อ๋อ
ท่านเจ้าของเขาแล้ว
แล้วก็เดินทาง
กลับ
ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับผม
ดีครับไม่ได้ไปนะเตะบอลเตะบอลเนี่ยมันเขาไม่ได้ไปเอ็กซ์ไซส์เพราะว่าเขาไปขึ้นงานคอนเสิร์ตการกุศล
ครับเดินทางปลอดภัย อ๋อ
ไม่ได้ไปกับโจนะครับ
ครับผม
โอเคคร
คัรับ
บ
เดินทางปลอดภัยครับ
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับพี่ติ๊กครับผม
ครับผมเจอกันนะครับสาว
เอาขึ้นมาใส่เกือบ
ขับรถครับ ขับรถเดี๋ยวมันสกปรกเดี๋ยวเจอกันสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ครับผมเจอกัน
เอ่อผมผมผมสามารถไปไปไปหา
ได้ได้ได้
ผมขึ้นได้สองคนใช่ไหม
ขึ้นได้ขึ้นได้
ทั้งวงหนึ่งวงสองเลยใช่ไหม
ได้ครับผม มาตรฐานครับผมมาตรฐาน จัดให้ครับ ขับรถดีๆนะครับ
ไปเจอกันอุบล
ครับผม บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ บ่ายสามพอดีครับ รถไฟก็ยังไม่กลับนะครับ เต็นท์ยังไม่มาเก็บนะครับ ฝนฝนจะมาอีกแล้ว เหมือนฝนจะมาอีกแล้ว มิวมิวมิว
อย่ามาคุมเติงอย่ามาคุมเติงอย่ามาคุมเติงคอยแก้วอีหลีว่ะ
เอ อ แจ๋ววะ เดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย เรื่องทางปลอดภัยนะทุกคน
เดี๋ยวไอทีมาใหม่นะ บอกคุณกันชัยดิ
เปิดวงเจอกันเปิดวงต้องได้มาอยู่แล้วเนาะ
ทีมาใหม่นะคะ ครับโอ้ย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนหรือเปล่าไอคิวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนหรือเปล่า คิว พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
เดี๋ยว
ไปใช่ไหม อันนี้ใครขับเนี่ย ไอทีขับใช่ไหม หรอ อืม โอ้โหรถ หกเหมือนกันเนาะ โอ้เสร็จรถเว้ย โอ้ขยันจังเลยเอ้ย ขยันจังเลยเช็ดรถเช็ดลา สวยงามมากเลย
ฮะ ใครเรียก รู้เรื่องอ่ะ ครับ เจ้าไปยิ้มที่ก็ให้กันใช้เวลามาทำสเปคบอยกันใช้แบบเนี้ย มักแน่บอ
แล้วว่าอายุเกินนะท่าน
พออยู่ป้าน้องใหม่ก็แลนนั่นน่ะนี่ พอพออยู่ป้าน้องใหม่ก็แลนนี่
บ่มักเลยเตี๋ย
อย่างเช่นเพื่อน
ฮะ อิหยัง
โอ้คือคือรถเก๋งเขาน่ะเตี๋ยตอนแต่งชุดไอ้เกีย
ว่าถ้ารักยา
ว่ามันแสนกว่าโลแม่มันแบบ
จังหวะซ่อมแอร์มัน
โอ้ยมันก็สันโพดแต่ว่ามันรถสิบล้อเรียนลงหันนี่ท่อนี่ผมก็เปลี่ยนมาใหม่เด้
โอเคเอสซีวีเห็นป่ะ
สตาร์ทไหม
รับแล้วสตาร์ทมังดู
มันกินไปฮอดแล้วอัน
เป็นก็ยังรถอันเครื่องสีดำ
มันเพิ่งออกได้สามตัวตรง
เออ
มันสิบ่ออกแล้วล่ะ
มันเก่าแล้วเออคือมันเรามัน คือรถมันบ่ทันเก่าอะนะแต่ว่ามันใส่งานหลาย
ขายรถสามร้อยซื้อต่อเลย
จักแสนไม่ล่ะ
สองสามแสน
ได้ของผู้ปีของก็ซื้อได้จากปีพี่นนท์ถึงแสน แล้ว
โอ้แอร์แบบ มันเป็นหยังได้ล่ะ หายแล้วรถมันเย็นซื่อ
โอ้ ลมยางมันอ่อน
เนี่ยก็
รถยางมันอ่อนนะ
ลมยางมันอ่อน
รถยางมันอ่อนรถยางอ่อนมานะ
เอามัน เอามันเกี่ยวกันอยู่ติ
มันก็เว้าไปจังซั่นจะก็เบิ่ง
โอ
จะก็เบิ่งหนวดกับผมมาแง่สีเดียวกันตัวว่า
้ ไปไป เดินทางปลอดภัย
ไปแล้วค่ะ
ไม่ไหนวะ
เจอกันเปิดวงบ่
บอ เดี๋ยวก็มา
เมื่อไหร่
ไว้ไว้ค่ะ
เจอกันครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ว่ากัน
เอานี่บอกว่าเอาอ่อนอยู่ แท่งแท่งห้าร้อย
ชิว
มันใส่ความไปหลายเงี้ย
วัดหยุดไปก่อน
เดินทางปลอดภัยครับ เจอกันใหม่ เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจ ปลอดเดินทางครับ